สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโฟร์ทีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ที แล้วประสบผลสำเร็จตามสโลแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ผมชื่อนายโสพลผาสุข
คุณพี่ปลูกมันเป็นอาชีพเลย
ครับผม
พันธุ์อะไรมันสำปะหลัง
เจ็ดสองครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับ
ห้าตันครับเต็มที่แล้วครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับผม
ห้าตันใช้ปุ๋ยเยอะไหม
เยอะครับ
เฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับ
ไร่ละลูกครับ
เฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับในพื้นที่สามสิบไร่ของพี่เนี่ยพี่เห็นโฆษณา โฟร์ที จากโทรศัพท์ก็เลยสั่งซื้อมาใช้
ครับผม
นะครับมาลองสามสิบไร่เลยไหมครับ
ลองแค่ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับ
พี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับ
ก็ช้อนเองครับ
เอาช้อนเนี่ยนะครับตักผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก่อนปลูกพี่มีการบำรุงท่อนพันธุ์อะไรยังไงบ้างครับ
เอาตัวนี้เราแช่ครับตัวโพธีครับ
ก็คือเอาโฟร์ที
แช่ครับ
ผสมน้ำ
ครับผม
เอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลย
ครับ
แช่นานไหมครับพี่
ประมาณสิบนาที
อ๋อประมาณสิบนาทีแล้วก็เอาไปปลูกตามปกติ
ครับผม
หลังจากฉีดไปแล้วกี่วันมันถึงดูว่ามันแตกต่างอะฮะ
แค่นาทีเดียวครับ ที่ผมสังเกตดู
ที่เห็นนะครับ
ครับผม
ฉีดแล้วคล้อยหลังหันกลับมานี่คนละเรื่องเลยเหรอ
ครับ
มันเป็นยังไงฮะอาการใบมันยังไง
อาการมันจะใบมันจะเขียวแล้วก็ใบมันจะออก
เงาเงา
ครับ
สวยแผ่ดูสมบูรณ์
ครับผม
แล้วพอพี่เอาโฟร์ทีมาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับ
ไม่ใช้ครับใช้กับตัวนี้ กับ
ใช้แค่คู่นี้เองนะครับ
ครับผม
เห็นทราบว่าแปลงทดลองห้าไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุดมันก่อนที่จะครบอายุ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพี่
กลัวมันเน่า
กลัวเน่า
ครับผม
เพราะว่าปีที่ผ่านมานี้ ฝนมันเยอะ
ครับ
กลัวว่าเน่าก็เลยขุด อ๋อตอนนั้นอายุกี่เดือนถึงขุด
หกเดือนเนี่ยครับ
หกเดือน
ครับ
แล้วขุดมาได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ที่ขุดไร่แรกอ่ะ ได้แค่สิบเจ็ดตัน
ห้าไร่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะ
แปดสิบสี่ตันครับ
แปดสิบสี่ตันครับ หัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับ
ใหญ่กว่าเดิมครับ
แล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้ากับสามสิบ
ที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหม
ไม่มีครับโคนเน่าก็ไม่มี
เหรอ
ครับ
เอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีกยี่สิบกว่าไร่ที่ไม่ฉีดล่ะครับ
โคนมันจะเน่าครับโคนมันจะเปื่อยไปเลย
โอ้โห น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ผมอยากให้ชาวไร่ใช้โพธีถ้าถ้ามัน ถ้าฉีดแล้วมันมันจะไม่เน่าโคนก็จะไม่เน่า ก่อนผมยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ดี ผมไปฉีดทีแรกภายในหนึ่งนาทีมันผมจะเปลี่ยนหมดเลยเขามาดูมันผมเต็ม ไม่รู้เขาว่าเอาปุ๋ยอะไรไปฉีด ผมบอกว่าโพธี อยากได้แบบผมก็สั่งโพธีมาฉีด
รายได้เพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มครับ
มีความสุขเพิ่มขึ้นไหมครับ
นี่ครับ
นะครับครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ขุด ก่อนครบกำหนดด้วยเพื่อหนีหนีปัญหาหัวเน่านะครับยังได้ผลผลิตมากขนาดนี้ถ้าปลูกมันแล้วไม่มีปัญหาอื่นเลยจนครบอายุผมว่าน่าจะได้เกินกว่านี้ไหมครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ ที ขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ